สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะก็ได้เดินทางมาที่วัดไทรนะคะอำเภอ เมืองจังหวัดอ่างทองนะคะ สำหรับวันนี้นะคะก็มีพิธีพุทธาภิเษกไอ้ไข่นะคะและก็ทำขันน้ำมนต์ งวดประจำวันที่ สิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะก็จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นนะคะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ วันนี้นะคะแอดก็มีบุญมาฝากคุณผู้ชมนะคะขอเรียนเชิญร่วมงานกฐินณวัดไทรนะคะตำบลป่างิ้วในวันอาทิตย์ที่ สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสามนะคะ
ธัมมังอภิปูชยามะ
ตอนนี้นะคะกำลังเริ่มทำ
อิมินา สกาเรนะ
ขันน้ำมนต์นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยวเราก็มารอชมตัวเลขไปพร้อมกันเลยนะคะ
สังฆังอภิปูชยามะ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควา พุทธังภควันตังอภิวาเทมิ สวาขาโตภควตาธัมโม ธัมมังนามาสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมามิ สาธุวิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพทุกขวินาสายาปาริตังพลูทมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพพยวินาสายาปาริตังพลูทมังคลัง วิปติปฏิภาหายะสัพพสัมปติสิทธิยาสัพพโลกวินาสายาปาริตังพลูทมังคลัง
ปริตวนาเมตตา ปริตังพนันตุ สัพเพกาเมจรูเปกิเลติกาลตเตจันตลิขิ วิมาเน อีเประเตจะคาเมตลุวนะหาเนเคหาวตุมหิเกเต อายัมปทันตา ธรรมสวนกาโลอายัมปทันตา ธรรมสวนกาโล อายัมปทันตา นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมา สัมพุท ธัสสะนะโม ตัสสะสัมพุท ธัสสะพุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิสังฆังสรณังคัจฉามิทุติยมปิพุท ทังสรณังคัจฉามิทุติยมปิธัมมังสรณังคัจฉามิทุติยมปิสังฆังสรณังคัจฉามิตติยมปิพุทธังสรณังคัจฉามิตติยมปิธัมมังสรณังจะสังฆันจะอาทะเลนะนามามิหังนมกาลานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัทเวอเนกาอันตรายาปิวินาศาตุอเสสโตสัมพุทเทปัญจปัญญาสัญจตตุเวสติสหสเกทัสตตสหัสสานินามามิตินาสาอาหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาทะเลนะนามามิหังนมกาลานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัทเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโตสัมพุทเทนะวุตระตเตอาจจตาริสสหสเกเวสติตตสหสานินามามิติระสาอาหังเตสังธัมมันจะสังฆันจะอาทะเลนะนามามิหังนมกาลานุภาเวนะหันตวาสัพเพอุปัทเวอเนกาอันตรายาปิวินาสันตุอาเสสโตนะโมอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะมเหสิโนนะโมพุทธมธัมมาตตวาคาตาเสวะเตนิตนะโมมหาสังฆาสาปิวิสุทธเสระเทติโนนะ อุมมานังเทวานังสาทังสุตวาจาตุมหาราชิกาเทวาสัตตมนุสาเวสุจาตุมหาราชิกานังเทวานังสาทังสุตวาตาวติงสาเทวาสัตตมนุสาเวสวนังเอตัมมังคลพุทธบังขันติจะโสวจาตตาสัมมนานันจะทัสสนังกาเลนะธรรมาสากัจจาเอตัมมังคลมุตตบังกโตจะพ มจริยันจาริยสัจจานาทัสนังเนปานาสัจจกิริยาจะเอตัมมังพลมุตตมังพุทธาสโลกธรรมเมหิเจตังยาตนกังปฏิอโศกังวิรทังเขมังเอตัมมังพลมุตตมังเอตาติสานิกตวานาสาภัสสมปราชิตาสาภัสสโตติงคัจฉันติตันเตสังมังคลมุตตมันติยังกินจิเวทังอิตวะอุลังวาสาเกตุวายังรัตนังปะเนตังนะโนสมังอาจิตถาคเตนะอิทัมปิพุทเตรัตนังปะเนตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขยังวิลาคังอมตังปะเนตังยถาสกาสากยมุเนสมาหิโตนะเตนะธัมเมนะสมาธิเกติอิทัมปิธัมเมรัตนังปะเนตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุยามพุทธเสโตปริวันนเยสุเจงสมาธิมาดันตริตังยมาหุสมาธินาเตนะสมนเวจติอิทัมปิธัมเมรัตนังปะเนตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยบุคลาอาจตตังปจัตตาจัตตานิเอตานิยุคานิโหติเตทาปิเนยาทุกตาสสาวกาเอเตสุเทนานิมหาปลานิอิทัมปิสังเครัตนังปะเนตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุเยสุปโยตามนาธาเพนะนิกามิโนโคตมสาธนามิเตปาติปาตาอมตังวิไคหราชามุทาเนปุติบุญญาปานาอิทัมปิสังเครัตนังปะเนตังเอเตนะสัจเจนะสุวัติโหตุขีนางปุราจังนวังนาจิทังภวังวิราชเตตายติเกภวสมิงเตเพนะเพชาอวิรุณทิชันนานิปันตเทลายถายามปะเทโปอิทัมปิสังเครัตนังปะเนตังเอเต นะทาเจนะสุวัติโห ตุเมตัญจะสัพพโรกัสมิงมานะสัมภาวะเยอปริมาณังอุทังอโตจติยันจะอโตโตจะตุเยทังพระมจาริตุปทากินังกายกรรมังวาจากรรมังปทากินังปทากินังมโนกรรมังปณิติเตปทากินาปทากินานิกตวานรพัน
คุณผู้ชมที่อยู่ทางบ้านก็ช่วยกันดูช่วยกันส่องนะคะ มองเห็นเป็นเลขตัวไหนก็คอมเมนต์บอกกันบ้างนะคะ
ครับเดี๋ยวให้ทุกท่านนะได้ตั้งใจกรวดน้ำนะครับ
เพื่อจะได้เป็นแนวทางซึ่งกันและกันค่ะ
ครับอุทิศให้ไอ้ไข่นะครับเด็กวัดไทยด้วยนะครับนะครับ
ยะถาวริวหาปุราปริปุเรนติสาคลังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหังคิปะเมวะสมิจตุสัพเพปุเรนตุสังกปาจันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโส ยะถา วิวาจันตุสัพพโลก วินัสสตุมาเตภวะ วันตนายโยสุขีติคายุโกภวะสัพเพติ วันตนายโยสุขีติคายุโกภวะสัพเพติ
ตัวนี้สวยเนาะ
วัตถุมงคลนะครับ รุ่นใหม่ที่ปลุกเสกเสร็จวันนี้นะครับ มาดูมาหาได้นะครับ
มาได้เลขหางประทัดยังมาทันไหมเนี่ย
ครับถ้ามีโชคมีลาภนะครับ สิบแปด ตุลานี้มาเชิญทำบุญทอดกฐินนะครับวัดไทรนะครับ นะครับ สิบแปด ตุลานี้นะเชิญทำบุญทอดกฐินนะครับถ้าไปกลับไปมีโชคมีลาภนะครับก็นะครับนะครับก็เชิญมาทำบุญทอดกฐินนะครับที่วัดไทรนะครับนะครับก็ ด้านข้างเต็นท์นะมีลอตเตอรี่จัดจำหน่ายนะครับหลายเจ้าด้วยกันนะครับ
สามห้าศูนย์
ได้ข่าวว่า แบบมีเลขดังนะครับยัง
ศูนย์ห้าสาม อ๋อ
วางจัดจำหน่ายอยู่นะครับแล้วก็มีเลขต่างๆนะครับก็สามารถเลือกหาได้นะครับลอตเตอรี่นะ
ศูนย์ ศูนย์ ห้าสาม
ไอเนี่ยจับดูดูในโทรศัพท์มันง่ายกว่าดูนี่มันแตก
ครับ แบบมีวางขายนะครับนะครับไม่ต้องไปถึงตลาดนะครับมาที่วัดไทรก็มีลอตเตอรี่นะครับจัดจำหน่ายนะครับไม่ต้องไปถึงตลาดนะครับ
สามห้าศูนย์ สามตัวเก่า
นะครับ
สามใหญ่
ครับประชาสัมพันธ์นับคืนวันที่สามสิบเอ็ดนะครับตุลา
น่ะขึ้นบ้าง
จะทำน้ำมนต์
เห็นเปล่า
แบบเจริญพุทธมนต์แบบนี้นะครับวันลอยกระทงนะครับแล้วก็มีรำวงย้อนยุคในกลางคืนนะครับวันลอยกระทงนะครับคืนวันที่สามสิบเอ็ดเวลาหกโมงเย็นนะครับเวลาเดิมนะครับ
เนี่ยขึ้นเนี่ยดูเนี่ย ในรูปมาชัดเลยดู เนี่ยดูในโทรศัพท์มาชัดเลย
สามสิบเอ็ดนะครับนะครับสามสิบเอ็ดตุลานี้นะครับมีรำวงย้อนยุคด้วยนะครับนะครับก็ มีกระทงจัดจำหน่าย
สามห้าศูนย์
ในราคาย่อมเยาของทางวัดนะครับแล้วก็จัดงานระวงย้อนยุคในงานปิดทองประจำปีนะครับในวันที่สามสิบเอ็ด
เนี่ยเอาโทรศัพท์จับ เอาไว้น่าจับสิ เอาโทรศัพท์จับดูอ่ะ
แปลได้ตัวไหนบ้างคะ
ครับ
หนูรอนะงวดเนี้ย
ก็ยังครับต้องก็ต้องก็ไปดูก่อนนะเพราะว่าเพราะเลขมันตียากเหมือนกัน
<laughs> เลขใต้ฐานไอ้ไข่
ครับ น่าจะน่าจะใช้เวลาหน่อย
เดี๋ยวหนูมาใหม่ก็ได้
ครับ อันนี้ที่ที่สังเกตก็คือน่าจะ มีห้าน่าจะมีห้า มีศูนย์ แล้วก็จะมีเจ็ดหรือสามแค่นั้นแหละ
ห้าศูนย์เจ็ดสาม
อันนี้ยังอันนี้ยังยังไม่ได้นะแค่ดูคร่าวๆครับ
อ๋อค่ะค่ะ เดี๋ยวค่อยมาใหม่ก็ได้ค่ะ
ครับผม
โอเคค่ะ ขอบคุณค่ะ
ตัวเจ็ดห้าศูนย์ห้าห้าศูนย์
เมื่อกี้แปลได้ห้าศูนย์นะครับ
ครับเห็นชัดๆเลย
เห็นชัดๆเป็นห้าศูนย์ งวดที่แล้วได้แปดเก้าสาม
เก้าสามแปดเก้าสามครับ
อืมครับ งวดนี้มองเห็นเป็นห้าศูนย์นะครับ
แต่ก็ยังไม่ชัวร์นะ
อ่ะเดี๋ยวพี่
เพราะเราไม่
ต่อมานะคะแอดก็ขอสรุปตัวเลขนะคะสำหรับตัวเลขก็มีตามนี้นะคะ ถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ถ้าถูกใจก็ฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้แอดก็ขอตัวลาไปก่อนนะคะขอให้ทุกคนโชคดีตลอดปีและตลอดไปค่ะขอบคุณมากค่ะ